เปิด 10 อันดับนักเตะได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลก หลังจากตลาดซื้อขายนักเตะประจำฤดูกาล 2023-24 ได้เปิดตัวขึ้นนั้น เหล่าบรรดานักเตะระดับโลกก็ย้ายทีมกันเป็นจำนวนมาก และลีกได้รับความสนใจในรอบนี้ เห็นจะไม่พ้นซาอุดีโปรลีกที่มอบค่าเหนื่อยมหาศาลล่อตาล่อใจให้ย้ายไปร่วมทีม ซาอุดีโปรลีกถือเป็นลีกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในฤดูกาลนี้ โดยมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์หลายคนย้ายไปร่วมทัพ ไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าที่ย้ายไปอยู่กับอัลเอติฮัดหรือแม้แต่นักเตะรายล่าสุด อย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่อำลาลิเวอร์พูลปิดฉากการค้าแข้งในรอบ 12 ปี ไปอยู่กับอัลเอติฟาดที่ได้สตีเวนเจอราร์ดไปคุมทัพ แต่บอกไว้ก่อนนะครับณปัจจุบันจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ย้ายไปอาแจกแล้วนะครับไรก็ตามในรายของเฮนเดอร์สันนั้นกองกลางคนใหม่ของอัลเอติฟาดตอนนั้นสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศซาอุดิอาระเบีย กลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยต่อปีมากที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลก จากจำนวนเงินปีละ 36.4 ล้านปอนด์ต่อปี สื่อแทบทุกเจ้ารายงานตรงกันว่ามันสูงถึงสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์ และหากตัวเลขดังกล่าวเป็นความจริง มันก็ทำให้เฮนเดอร์สันนะตอนนั้นเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่ฟันค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในปัจจุบัน โดยอันดับ 2 คือมาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้เงินสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ ก่อนจะไปรับชมรับฟังและเปิดทำเนียบ 10 อันดับนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยต่อปีเยอะที่สุดของโลกนะตอนนี้ เรากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานถนัดเล่าด้วยนะครับ มาเริ่มอันดับที่ 10 เลย อันดับที่ 10 เป็นโทนี่ โครสจากเรอัลมาดริด มีรายได้ถึง 20.9 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 9 เป็นออสการ์จากเซี่ยงไฮ้ SIPG และคาลิดู คูลิบาลีจากอัลฮิลาลมีรายได้ 30 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 8 เป็นแฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนามีรายได้ถึง 32 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 7 เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน จากอัลติฟาสณตอนนั้น 36.4 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 6 เป็นลีโอเนลเมสซี่จากอินเตอร์ไมอามี่ มีรายได้ถึง 42 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 5 คือเนย์มาร์ จากอัลฮิลาลมีรายได้ถึง 53 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 4 เป็นเอ็นโกโลกองเต้จากอัลเอติฮัดมีรายได้ถึง 86 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 3 เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมง มีรายได้ถึง 100 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 2 เป็นคาริมเบนเซม่าจากอัลเอติฮัดมีรายได้ถึง 172 ล้านปอนด์ต่อปี และอันดับที่ 1 เป็นคริสเตียโนโรนัลโดจากอัลนาเซอร์ มีรายได้ถึง 173 ล้านปอนด์ต่อปี และคริสเตียโนคืออันดับหนึ่งของโลกณตอนนี้ ที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในโลกนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลด้วยการเข้าทีมเยาวชนของอโดลินยาตอนอายุ 6 ขวบ ก่อนจะย้ายมาอยู่กับนาซิอองนาวในอีก 2 ปีต่อมา และฉายแววโดดเด่นจนได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสในวัย 12 ปี ในทีมอะคาเดมี่โรนัลโดพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น กระทั่งถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอน และลงประเดิมสนามในลีกโปรตุเกสนัดแรกด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น ในฤดูกาล 2002-2003 และเจ้าหนูโรนัลโดก็ไม่เคยปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไป โดยทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับโอกาสลงสนามถึง 31 นัดในทุกรายการ ยิงได้ 5 ประตู ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับแข้งดาวรุ่งวัย 17 ปีย่าง 18 ปีเท่านั้น พร้อมกับตกเป็นเป้าหมายสโมสรดังทั่วยุโรปเริ่มให้ความสนใจ หลังจากนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นเมื่อเดือนสิงหาคม 2003 ซึ่งแมนยูไนเต็ดบุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนและเกมจบลงด้วยชัยชนะของลิสบอน 3-1 พร้อมกับฟอร์มสุดโหดของโรนัลโด ซึ่งเล่นงานเกมรับของทีมผีแดงจนปั่นป่วนตลอดทั้งเกม ถึงขั้นที่บรรดานักเตะต้องไปบอกกุนซืออเล็กซ์เฟอร์กูสันว่า ให้รีบไปกระชากตัวเจ้าดาวรุ่งฝอยทองคนนี้มาร่วมทีมโดยด่วน หลังจากเกมที่เราเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนพวกลูกทีมผมต่างพูดถึงเขา แบบไม่หยุดเลยในห้องแต่งตัวและตอนขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับหลังจบเกม พวกเขาก็มากระตุ้นให้ผมรีบไปเซ็นคว้าตัวมาเร็วๆ เลยเขาให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นตื่นใจที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ การย้ายมายังถิ่นปีศาจแดง โรนัลโดแกร้องขอเสื้อหมายเลข 28 ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกับที่เขาใส่กับสปอร์ติ้งลิสบอน แต่เฟอร์กี้แกกลับมอบเสื้อหมายเลข 7 ให้กับเขา ซึ่งเป็นเบอร์ของแข้งระดับตำนานอย่างจอร์จเบส ไบรอัน ร็อบสัน เอริกคันโตนา และเดวิดเบคแฮม หากเป็นดาวรุ่งคนอื่นอาจจะกดดันโชว์ฟอร์มไม่ออก แต่ไม่ใช่กับเด็กหนุ่มที่ชื่อโรนัลโด ซึ่งใช้เบอร์ 7 เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองต้องก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดผู้เล่นเหมือนตำนานเหล่านั้นให้ได้ ยิ่งบวกกับการมียอดกุนซืออย่างเฟอร์กี้ ช่วยขัดเกลาและบ่มเพาะ ยิ่งทำให้โรนัลโดพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็ว และเขย่าสังเวียนลูกหนังพรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าทึ่ง หลังจากโรนัลโดแกตัดสินใจยุติเส้นทาง 6 ปีกับแมนยูไนเต็ด โรนัลโดย้ายมายังราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนในฤดูกาล 2009-2010 ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของโลกในขณะนั้น และในการเปิดตัวโรนัลโดกับมาดริดนะครับ ปรากฏว่ามีแฟนบอลเข้ามาเป็นสักขีพยานที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลถึง 80,000 คนเลยทีเดียว หลังจากนั้นในการย้ายมาสวมยูนิฟอร์มม้าลายลุยศึกเซเรียอาอิตาลี โรนัลโดก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องจักรสังหารประตูได้อย่างอันตรายเช่นเดิม และช่วยพาทีมคว้าแชมป์ซีเรียอา 2 สมัยติดต่อกัน ในซีซั่น 2018-2019 และ 2019-2020 บวกกับแชมป์โคปาอิตาเลียอีก 2020-2021 อีก1ถ้วย และหลังจากนั้นโรนัลโดก็ย้ายกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ และสุดท้ายเจ้าตัวเลือกไปค้าแข้งอย่างอัลนาเซอร์ลีกซาอุลีกซาอุคุณภาพดีกว่าโปรตุเกสพี่แกบอกอย่างนั้นซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสยืนยันว่าการย้ายทีมของบรรดาผู้เล่นในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกและคุณภาพของลีกซาอุในปัจจุบันดีกว่าบ้านเกิดตัวเองเรียบร้อยแล้ว และโรนัลโดได้กล่าวทิ้งท้ายว่าผมเชื่อว่าลีกซาอุดีกว่าลีกโปรตุเกสมันไม่ใช่แค่การถกเถียงกันมันไม่มีอะไรต้องให้โวยวายมากนักคุณภาพของชื่อนักเตะดีกว่ามากผมหวังว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้อีกผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากบางทีอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลังมานี้ และนี่ก็คือประวัติอันดับหนึ่งของนักเตะค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกณตอนนี้ และสำหรับคนดูท่านใดอยากแชร์ข้อมูลมากกว่านี้คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องถนัดเล่าของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ